หมายเลข 15 ของไฮบริดแมนไปที่เอาครับมานะจันทุพาโอ้โหลูกนี้แม่ ไปครับนะไก่วิทย์เวชวิทยากิจอุ้ยลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ไก่นะครับเล่นลูกไก่วิทย์ครับ ไก่วิทย์จ่ายไปที่15 15จ่ายโอ้ลูกนี้โอ้มานะจันทุมานะครับผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยครับ เป็นตัวจ่ายของกองทัพภาคที่2ด้วยนะครับนะ ปัจจุบันเล่นให้กับทีมโมโนนะครับ ไปผู้เล่นหมายเลข15ของ ไฮบิดจ่ายไปที่ไก่ โอ้ลงครับลูกนี้แม่สวยครับมานะจันทุมาไก่วิทย์ยัดเข้าไก่โอ้ลูกนี้
เจียวโดนเต็มไป
แม่สวยครับลูกนี้ ต้องยอมรับนะครับไฮบริดแมน ความเก๋าอะไรต่างๆนะครับต้องยกให้
เอ้ย
มาต่ำเหลือเกินครับโอ้ย แม่ เจ้าเฟสครับตรงนี้โอ้ยชมนิดเดียวนะยังแก้ห่างนะครับไม่ห่างไก่วิทย์จ่ายยัดไปที่11
สวยงามโอ้โห
11ขึ้นลงครับ ผู้เล่นลงครับ โอ้ยังได้อยู่ครับไปที่ไก่วิทย์จ่ายไปที่กิติทัศน์เจ้าไก่ครับโอ้ยลูกนี้สวยครับนะ ประเภทที่ว่าชง เพื่อนครับหมายเลข มาที่เลข3ครับหมายเลข3ขึ้นชุด โอ้ลงแล้วครับแหมหมายเลข3เนี่ย
มาแล้วครับ
2ลูกแล้วนะครับนะ
ใจแล้วมันมั่นใจแล้ว
หมายเลข6ของพรีเมียมจ่ายให้หมายเลข3หมายเลข3จ่ายมาให้เพื่อนเพื่อนขึ้นครับลูกนี้โอ้ยลงครับมาแล้ว
โอ้โห
พี่ต้นบอกมาตัว
นะ ความสดก็มองเห็นไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะฉีกตัวนะครับ3-4เหลี่ยม
อะไรนะพี่ ถ่ายไว้อยู่ครับไม่รู้ว่าจะชัดไหม
15 พลิกลงครับโอ้โห พรีเมียมจ่ายไปที่หมายเลข9หมายเลข9จ่ายให้เพื่อนครับ
พี่ลี่ซัดแล้ว
เพื่อนหมายเลข 23โอ้โหลงครับ
สวย
แม่
มาแล้วครับมาแล้ว23 23จ่ายอู้ลูกนี้สวยครับแม่โอ้โห
สวยงาม
ลองจริง เก่ง ดี
หมายเลข4ครับลงครับ ไฮบริดแมน
เขาแม่งไม่พลาดเลยเนาะ
ใจไว้ให้มันนะ
เลข3ครับ ไปครับ
เย็นเขากล้ามนะมึงสัตว์
หมายเลข2โอ้ลูกนี้
เย็นเล่นอะไรมึงดูกล้ามเขาด้วยนะ
มาแล้ว โอ้ลงครับ
โอ้ยขาอ่อนขาอ่อน
ลง
แม่
เดี๋ยวมันแข่งอยู่เลยจะให้มันดูยังไง แต่ว่า
ลงครับ
เขาว่าสวยเขาว่าสวยเกียร์เป็นตะเข็บ
ก็นั่นแหละไงพอย้อนผ่าน
ถูกนะอันนั้นกี่บาท
โอ้โทษโทษ
เหรอ เกมนี้มันอกเท่าไหร่รองเท้า
ฟังไหนแล้วเหรอ
เด็ก4-5 ขวบมันไม่มีเลยเหรอ เออ อย่างแรงห้าเดือน โอเค
เฮ้ย
โอ้ยยาว ไม่เนียนเลยลูกนี้ ฟางส่งเฉย
ยูโรสเตป
เจ็ดเค เจ็ดเค
สายบูสายบู
เจ็ดแปด
เขียวสีเขียวสวยกว่า เอาสีเขียวให้มัน เดี๋ยวมันหลอก
เจ็ดเค ถ่ายไม่ทันอีกแล้ว
มาครับ
เรามาลอง
2 3มา
ก็ลองดูลองคุยกันดูไม่เป็นไรหรอกไม่ว่างก็บอกพี่ล่วงหน้า
ซ้อมมาเมื่อกี้ไม่ขึ้นอยู่
ทีมเราไม่ธรรมดาหรอกทีมเรามา
นี่เป็นรีโมทกว่าอ๋อ
เขาได้
สายจอย
เขาสลับ
ขึ้นก็สวยครับ โอ้
เยี่ยม มาแล้วครับพี่แอมระเบิดลูกแรกลงแล้ว
พี่ลี steal บอลได้โอ้โหยิงลงด้วย โอ้โห
God mode God mode
นี่มันพี่ลี่นี่เคอรี่นี่นะ พี่แอมบล็อกพี่แอมบล็อกพี่แอมพี่แอมพี่แอม พี่แอม
พี่แอมบล็อกคนก่อนพี่แอม
เฮ้ยยาก
ใช่ครับ
ปีนี้จะต้องเป็นไนกี้ สีนี้อาดิดาส เย้ ปีนี้สวย เอสเคจ่ายลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห เมื่อกี้จังหวะช้ามากเลย โอ้ยซุปเปอร์เจด นี่ซุปเปอร์ต้น โอ้ยซุปเปอร์พี่ต้น ที่ตายวันนี้
อืม
ซุปเปอร์เจดซุปเปอร์ชัดๆโอ้เซฟ ไม่เหมือนท่าชูวาย อุ้ย
ด้วย
โอ้ย
อีสุดปุ๊บ พอลงมาซุปเปอร์เจจะทำอะไรไม่ได้
นี่
เย้กูว่าแล้วแหละ
เย้ย ไม่ได้เว้ย บอลเกกิสัตว์
แม่งเจอผู้ชายปรับทัศนคติ
เช็ด
เด็ดเค
นี่ลามไปแบทแมนด้วยไอ้สัตว์
เราก็เห็นละเห็นสายตาละแบบ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ย
สักลูก
เล่าให้ฟัง
เชดเค
มาจริงว่ะ
โอ้โห โอ้โห
ราคา
เช็ดเค โอ้ อุ้ย ซุปเปอร์เจ็ด
พูดอย่างนี้ผิดหวังในตัวเธอมาก
โอ้โหเชี่ย ดังแม่งไหว ยัดหน้า
เออ
พี่อาร์ตบอกนี่แค่เขย่งไม่ได้กระโดดเลย